สวัสดีจ้ามื้อนี้สีจวดจ้านะคะสิพามาเก็บผักขะแยงค่ะเบิ่งเลยค่ะ
เจ็ดเดือนกับหนึ่งวัน
นำทองไฮทองหน้าจ้ะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศดีมากเลย
มันมัน มันไม่ได้ง่วงหรอกแต่ว่า
นี่จ้าบรรยากาศทองไฮทองหน้ายังหมดแล้วนะจ้ะพี่น้อง
แต่ว่าตอนกลับจากโรงพยาบาลอะท้องท้องมันแข็ง
อุ้ยนี่ เมื่อก่อนที่มาตัดหญ้านะพี่น้องแน่เบิ่ง ที่แนนซี่มาตัดหญ้าไปให้งัวนะคะ โป่งละค่ะ โป่งยาวละค่ะอาทิตย์ก่อนนะคะบางวันตัดวันอาทิตย์ก่อนค่ะ คืออาทิตย์นี้ผ่านมาผ่านมาห้าวันค่ะ เข่าขึ้นงามแล้วจ้ะ สวยแล้วจ้าสวยแล้วว่านปุ๋ยใส่บัดนี้จักหน่อย แหงสีงามโอ้ยบ่แม่น พ่อเพิ่นว่านล่ะค่ะ แบบว่าตัดแล้วปุ๊บ ก็ว่านปุ๋ยเลยว่านปุ๋ยแล้วมันก็ขึ้นงามแบบนี้เลยค่ะพี่น้อง หัวก็กระเซาะกระเซิงมาเนี่ยเพราะว่าไปหอบหญ้ามาใหม่ๆจ้า บังค่ะไปเก็บผักขะแยงก่อน นี่จ้าก็ต้อง นี่จ้าหาเอาแต่ต้นในในอัน ผักขะแยง พอได้เก็บอยู่จ้า เกิดขึ้นยาวแน่ล่ะ
ใช้พระคะแยงน่ะ
ผักขะแยงยามนี้มันยังอึดแน่เนาะค่ะบัดเทื่อนเฮาก็ต้องมาหาเก็บแนวจั่งซี้
อ๋อมัน
นี่เด้ผักขะแยงตัวนี้
มัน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 
ผักขะแยงตัวนี้บ่ได้ปลูกนะคะผักขะแยงหน้าธรรมชาติจ้ะ นี่จ้ะน้ำไห้หน้า
หมดเงินจ้ะ
น้ำไห้หน้าค่ะโอ้ลวงลวงลวง บรรยากาศดีมากนี่ค่ะนี่ต้นใหญ่ๆนี่จ้ะ
บ้านหนูปลวกกินหมดแล้วอันนี้พากันมาอยู่ทุ่งนาที่บ้านไม่มีใครอยู่ ที่บ้านไม่มีใครอยู่ บ้าน
หอมพี่น้อง
จ้ะพ่อแม่ออกมาอยู่นากันมาทำบ้านอยู่ที่นา จ้ะ ปลวกเรียบร้อยแล้วทิ้งให้ล้างปีหน้าว่าจะรื้อ จ้ะ
นี่เบิ่งจ้า
จะรื้อแล้วก็จะปลูกใหม่
ยอดใหญ่ๆงามๆกะ
เสาปูนอยู่แต่ว่าตรงตรงตรงพื้นบ้านกระดานบ้านมันเป็นไม้
นี่
แถวบ้านหนู แถวบ้านหนูปลวกเยอะมากเลย
บรรยากาศค่ะ พระอาทิตย์ตกดิน
ไม้มะค่าปลวกไม่กินแล้ว
บรรยากาศดีแห้งจ้าพี่น้องข้าวนี่ ข้าวพวกนี้นี่สิได้ตัดอีกอยู่นะคะตัดแล้วรอบนึงจ้าพี่น้อง ข้าวให้หน้านี่ใส่สุลูกหูลูกตาเลยค่ะ แต่ว่าให้ข้างกันนี่ตัดแล้วอาทิตย์ก่อนนี่บ้านปุ๋ยเรียบร้อยก็คือพอแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ตัดแล้วรอบนึงแต่โดนโดนที่นี่มันขึ้นอีกหญ้าขึ้นอีกเขาก็ตัดอีกค่ะตัดอีกเลย ฝนมาตัดอีกปุ๊บ หว่านปุ๋ยแล้วก็เขาก็จะขึ้น ท่วมหญ้าค่ะ ก็เลยแม่มาเก็บผักขะแยงตามบรรยากาศเก็บผักขะแยง
ว่าจะรื้ออยู่มันไม่มีคนอยู่ก็เลยจะรื้อจะปลูกใหม่
เออ ไปอยู่ทุ่งนากันหมดเลย
หมู่บ้านหนูออกมาอยู่นากันหมดแล้วออกมาอยู่ทุ่งนากันหมดทุกคนแล้ว
หอม
อ๋อ
หันมาอย่าง
ทำไร่ทำนาอยู่นู่นก็ไปอยู่ทุ่งนาเลยไม่ต้องเดินมา
จ้ะมัน มันเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งมันมีไฟฟ้ามีประปาถึงเขาเลยมาอยู่กัน
มีไฟฟ้าเหรอทุ่งนาน่ะ
จ้ะมีไฟฟ้ามีประปาถึงเขาก็เลยออกมาอยู่มันสะดวกสบาย
มีหอดเคอรี่พู้นแหละ
อยู่ที่บ้านมันหาหญ้าให้วัวให้ควายลำบาก
นี่
นามันหาหญ้าให้ควายง่าย
บรรยากาศดีๆพี่น้องเบิ่งสิพาชม ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงกว่านะคะหกโมงแรงกว่านะคะเกือบจะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะบรรยากาศยังแบบ โอ้โห
เอาน้อง
โอเวอร์เลยค่ะตอนนี้กำลังหกโมงแรงสิทุ่มหนึ่งแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เลยมาเก็บผักกระแยงเพราะว่าแต่ว่ามันละเมิดนะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ หกโมงแรงนี่หกโมงแรงนี่ค่ะเกือบสี่ทุ่มหนึ่งแล้วหกโมงครึ่งแล้วตอนนี้ ยังบรรยากาศแบบ แบบแบบยังเย็นดีนะคะแบบบรรยากาศตะกี้หัวจะกระเซาะกระเซิงในกระยามเถอะเพราะว่าไปหอบยาไม่ไม่ไม่จ้ะพี่น้อง
ข้าวดีมากเลย
ส่วนมากผักขะแยงนี่คือสิมีแต่อยู่ทางข้างไหม ทางข้างทางกลางนี่จะบ่มี
ขายกันป่านนู่นบ้านเองอะ
จ้ะขายข้าวนาปี
อ๋อขายเหมือนบ้านน้าออเลยน้าออเขาก็ขาย
ขายข้าวนา
เออนี่อยู่ข้างให้หน้านี่จะมี
ละครั้งไม่ได้ทำนาปังเหมือนบ้านนะอ๋อ
ก็ทำนาขายกันอย่างว่า เกียนเท่าไหร่
หนูหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน มัน
มันก็อ๋อเกียน
ขึ้นแล้วแต่ละ
เขาขายเป็นแสนเป็นตันจ้า
ข้าวขึ้นกับเกียนละหมื่นนะ
อัน
หมื่นนึง
อันนี้หนูไม่รู้เลย เขาขายตันเท่าไหร่กิโลเท่าไหร่หนูไม่รู้
ข้าวขึ้นจะลงเออมันก็ได้กันดี
นี่จ้าโอ้ผักขะแยงหลายค่ะทั้งข้างทั้งกลางก็มีเลย
แล้วก็เก็บไว้พอกินแล้วก็แบ่งขาย
เดือนนี้ก็ซื้อยาซะที่ลูก หัวไม่หล่อ
เอาต้นคือหัวล้านแท้
คนกับหัวล้านล้าน เออ
บรรยากาศดีแห้งพี่น้องมั้งค่ะ
ลูกออกมาแบบนี้พอแล้วลูกตานะ
พามาชมทงไฮทงนา นี่ค่ะทั้งทั้งคางนี่กับสีสุดลูกหูลูกตาเลยถึงนั้นนะ นี่ ทั้งคางให้หน้าสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ นุ่น แปนแมนเบิร์ดค่ะโตตัดไปนี่ไม่มีหญ้าเลยนะคะสวยมากนี่กำลังขึ้นนี่
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
ถ้าว่านปุ๋ยท่านว่านปุ๋ยปุ๊บนี่มันเข่าขึ้นเขาเป็นเขาเบิร์ดเลย
ตาบอดไปช่วงนั้นน่ะ ค่อยมองไปทำไมผมคิ้วดกบก
อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวจ้ะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวอันนี้ตอนเวลาตอนนี้หกโมงกว่านะคะหกโมงคงจะทุ่มหนึ่งแล้ว
ต้นมันดูดบุหรี่
ยังแบบอุ้ย
ยาก็ช่วยไม่ได้หรอก อากาศร้อนด้วยที่ทำงานนะผมมันก็ร่วงเป็นเหงื่อเป็นอะไร
บรรยากาศค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเก็บผักขะแยงกันนะคะพี่น้อง
กันนะลูก อากาศมันร้อน
จ้าผักกะแยงพี่น้องได้แล้วค่ะ เอาซ้ำพ่อใส่พี่น้อง ซ้ำพ่อใส่ว่าสิแกงหน่อไม้นะคะโอ้ยหมัวก็มาสึกกระสึกกระเซิน ว่าสิใส่แกงหน่อยก็เอาซ้ำพ่อใส่จ้า เมื่อกันค่ะพี่น้องบัดนี้ กับแมงกะไซคู่ใจกลับบ้านกันค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะคะพี่น้องพามาเบิ่งทองไฮทองหน้าค่ะบรรยากาศดีดี